ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ไผอยากจะได้ชุดงัวงามนะครับพี่น้องครับงัวงามแล้วก็เป็นงัวลูกพ่อนอกนะครับพี่น้องครับแล้วก็เป็น F2 F3 นะครับ มื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องมาเลือกมาชมมาเบิ่งเอาอยู่ที่เปียกฟาร์มนะครับเด้อ เปียกฟาร์มนี่ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับผู้ใดอยากจะได้งัวงามพันธุกรรมดีหัวโล้นแล้วก็การจัดการการดูแลฟาร์มนี่ถือว่าดีนำเลี้ยงถึงนะครับพี่น้องย้ำแล้วก็อยู่นี่เป็นงัวลูกคอกเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่งามๆเลย F2 ใหญ่ๆหนาๆลูกพ่อนอกนะครับพี่น้อง
อันนี้อันอายุ5 เดือนฮอด8 เดือน
5 ถึง 8 เดือนนี่ครับแต่ตัวใหญ่แล้วก็อีกคอกหนึ่งสิมี F3 งามๆหนาๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเด้อครับพี่น้องครับ อยู่ทางพุ่นอีก3ตัวบักใหญ่นะครับเนาะมาเบิ่งนี่ก่อน พิกัดของเปียกฟาร์มก็อยู่ที่ บ้านเปลือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับย้ำผู้ใดอยากได้งัวงามๆพันธุกรรมดีแล้วก็เกรดดีขึ้นมาอีกหลายนะครับพี่น้องครับย้ำเป็นลูกพ่อนอกมาเอาอยู่นี่เบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอนะครับพี่น้องครับ093 529 7874ผู้ใดเบิ้งแล้วเห็นราคาแล้วอยากให้พี่ให้น้องมาเบิ้งอยู่คอกนะครับย้ำครับจะได้เห็นความงามแบบเต็มที่นะครับเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นเผื่อบ่เสียเวลาครับพี่น้องบุญชูจะพาไปทักทายกับ ทางเจ้าของฟาร์มหรือว่าแม่มุ้ยกันนะครับสวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะมื้อนี้เอาลูกคอกออกมา
จะเอาลูกออกมาเพราะได้ค่าขนม
เปิดแบง เพราะว่าเห็นปีนี้ออกมาอีกแล้วจักตัวก็ได้จักตัว
ปีนี้ได้เป็น20แล้วค่ะ
นี่หมูรุ่นเก่าๆแต่ปีที่แล้วก็สิออกมาขายจังซี่แหละครับพี่น้อง
ค่ะ เอาเบบีออกมาขาย
เป็นลูกนอกสุโตป่ะแม่
ลูกนอกอันบ่เป็นลูกแต่ตัวนี้เป็นลูกอันดามันตัวเดียวค่ะ
โอ้มีตัวเท่านี่เป็นลูกอันดามันเอาเริ่มจากตัวนี้ไปเลยบ่
แม่น แม่นค่ะ
ตัวนี้อันดามันนี่จักเดือนเหรอครับ
ได้5 เดือนกว่าๆค่ะ
ตัวนี้5 เดือนกว่าเด้อครับพี่น้อง
ค่ะแต่ว่าเพิ่นตัวใหญ่ค่ะ
ตัวใหญ่หนาเด้อครับสูงนี่130กว่าเลยเด้อพี่น้อง
ค่ะ แม่เพิ่น 165พุ่น
แม่มัน165มีแต่ใส่ใหญ่เดี๋ยวผมจังสิพายางเบิ้งแม่ในคอกเด้อครับเด้อเฮ็ดเขาให้แล้วงัวมันอาจจะว่าใครได้ออกคอกอาจจะตื้นๆไอ้
แม่นค่ะ
นิดนึงตัวนี้แม่ว่าเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดเบาๆแล้วค่ะอยู่ 29,000 บาท
29,000อันนี้คืองัว F2 นะครับมีใบบ่แม่
ค่ะ ใบนี่ตัวนี้ล่อใบอยู่ค่ะ
ตอนล้อใบเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะแต่ได้ไปทุกตัว
งัวเท่าบนนะครับอันนี้แม่ใส่ใหญ่นะครับพี่น้องอ่ะนี่หนาลึกนะครับเป็นแบรนด์ของ HS บวกนะครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับบ่มีตำหนิหยังนะว่าแต่ละตัวแม่
บ่มีค่ะบ่มี
บ่มีตำหนินะครับพี่น้องครับ นี่เอาเบิ่งเอา ผู้ใดมักเป็นเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางซ้ายนะครับพี่น้องครับ
เขาบ่ค่อยได้ผูกเพิ่น มีแต่ปล่อยเลย อ่ะพี่ลูก
นี่นะครับอ่ะนี่เดี๋ยวจะพาเบิ่งมันอาจจะตื่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เมียนค่ะเพราะว่า
เพิ่นบ่ได้ออกคอก
เขาบ่ได้ผูกไว้
แม่นอ่ะนี่แต่ว่างามนะครับพี่น้องครับอ่ะ มาเบิ่งเอาตามนี้บ่มีแล้วก็การดูแลเลี้ยงดูอาหารการกินนี่อยู่นี่เหลือๆครับผม วัคซีนทุกอย่างลำปีเฮ็ดให้แล้วนะแม่เนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะจะเดือนสิงหาแล้ว
เดือนสิงหาผู้ใด อยากได้มาเบิ่งตัวจริงนะครับพี่น้องครับเห็นแม่มันพร้อมตัวที่สองครับแม่
ค่ะ
ตัวที่สองตัวใหญ่ๆหนาๆตัวนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะตัวนี้เป็นลูกนอกคือกัน
เป็นลูกนอกลูกพ่อใด
ตัวนี้เป็นสำเบิ้งตามใบเลยค่ะ
จำได้บ่ล่ะ ต้องเบิ่งตามใบเด้อครับว่ามันหลายตัวพี่น้องต้องเบิ่งหมายเลขว่ามันตัวใด
แม่น อันนี้ประมาณ8 เดือนกว่าถึง9 เดือน
8 ถึง 9 เดือนแต่ว่าตัวนี้สูง135บวกกันละ8-9
ค่ะ
เดือนเป็น F2 โครงสร้างใหญ่เนื้อหนังหนาย่น
ตัวนี้ลึก
นะครับลึกดี
ค่ะ
ตัวนี้แม่ว่าเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดอยู่39,000 บาทค่ะ
ตัวนี้39,000เด้อครับพี่น้องครับอันนี้เป็น F2 นะครับตัวใหญ่ๆนี่แหละ
F ค่ะ F2
F2 ใหญ่โครงสร้างแข้งขาใหญ่เดี๋ยวเป็นทุสิ
เป็นงอลูกหมู
ฟ้าเบิ้งเงาหางงอดูกหมูย่นๆเลยแหละครับผม นี่ นะครับตัวจริงตัวบอกใหญ่สูง135บวกๆคุณละครับ ใหญ่ๆเลยตำหนิบ่มี นะครับ มาเบิ้งเอานี่บรามัน นะครับสวยๆเลย39,000นะครับพี่น้อง หลังนี่ย่างปีเลยนะครับ นี่ อ่ะนี่เบิ่งเอาเบิ่งมุมนี่ นะครับ เอาจอดบ่นี่ จอด นี่นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งแผ่นหลัง นี่ตัวที่สอง นะครับพี่น้องครับเอาตัวใหญ่ผู้ใดเห็นบ่ชัดได้ย้อนขึ้นไปเบิ่งเมื่อกี้นะครับพี่น้อง เอาบัดนี้ต่อไป F3 ติแม่
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้เอาลูก
ตัวนี้เอาตัว F2 ก่อนนะครับ
แม่น F2 ลูกเรเลเวอร์ได้ประมาณ8 เดือนกว่ากัน
อันนี้เรดริเวอร์ประมาณ8 เดือนกว่า
แม่นแขนขาไงค่ะ
ตัวนี้สูง140หรอเด้อพี่น้องครับอ่ะเบิ่งนะครับเป็นงบเครื่องดำลำโตยาวโครงสร้างใหญ่สูง140เรดริเวอร์
ค่ะ แขนขาไงค่ะ
มูนี่มีใบสุโตเด้อครับพี่น้องเด้อ
ค่ะใบมีสุโตค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่แม่ F2 นี่
ตัวนี้ขายอยู่32,000 บาทค่ะ
ตัวนี้32,000เด้อครับพี่น้องครับอันนี้ไส้140เป็น F2 นะครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งตัวจริงเอาเรดริเวอร์นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่งด้านหน้า นี่ นะครับ นี่มันเลือกเอาเลยของเปียกฟาร์มผู้ใดหาอยู่เปิดแบง แม่ใหญ่ๆกับอยู่ในคอกหลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่นะครับอ่ะมาเลือกมาชมเบิ่งเอานี่32,000ตัวเนาะ
ค่ะ
32,000ตัวใหญ่ๆนี่แหละพี่น้อง อ่ะ ตัวต่อไปครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็น
ตัวที่3ที่4ที่5ราคาเดียวกันเลยเด้อค่ะ
3 4 5นี่เป็นราคาเดียวกันหัวโลนโซโตแล้วก็เป็น
39,000 บาททั้ง3เลย
F3 ทุกตัว
แม่ค่ะมีใบมือตัวแล้ว
ตัวละ เอา39,000สุโตเด้อพี่น้องครับ เอาแม่ที่ว่านี่มันน่าจะเป็นลูกของตัวใดแน่
อันนี้เป็นแฝดกันนะค่ะ
โอเป็นแฝด
ค่ะ
แฝดตัวแม่
แฝดเสียตัวนี้ทั้งคู่
F3 ตัวนี้หมายเลข780นะครับพี่น้อง7 781กับ781 780
ค่ะ อันนี้ประมาณ8 เดือนกว่าๆ
8 เดือนกว่าๆนะครับหัวโล้นให้แล้วนะครับตัวนี้สูงกว่าเบียด140ครับผมตัวนั้นหนาสูงกับสีประมาณ130หา30บวกนะครับตัวละ39,000ลูกพ่อนอกนะครับพี่น้องครับ นี่หนา <coughs> หนาแดงดีสุโต อ่ะส่วนใหญ่แม่ใส่อหย่างไว้ลูกพ่อนอกนี่
ส่วนมากสิเป็น ว่านอกนี่เขาเบื้องต้นไปมันสิเป็น KF27 ตัวเนี่ยครูเนี่ย
โอ้ อ่ะตัวละ39,000ไอเอกสารตามใบเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะมีใบทุกตัวค่ะตรงเบื้องตามใบเลยมันหลายตัว
พอพันมีใบให้สุโต นะครับพี่น้องครับนี่ตามใบ นะครับเบิ่งเอาผู้ใดมักหัวโลนงามๆเกรดงามๆขึ้นมาอีกมื้อนี้ก็39,000นะครับต่อโตเด้อครับเด้อแต่ว่าใส่ใหญ่เดี๋ยว ผมสิเบิ่งมุมกว้างๆให้เบิ่งนะครับเนาะนี่คูนี่แดงเข้มเลยแหละพี่น้อง อ่ะแดดบดแล้วนะครับนี่ไปเบิ่งอีกตัวหนึ่ง นี่
ค่ะตัวนี้ประมาณ6 เดือนกว่าค่ะ
ตัวนี้6 เดือนกว่าสูง130กว่าเลยเด้อครับพี่น้อง
แม่ใหญ่ค่ะ
แม่ใหญ่แล้วก็เต็มดีนะครับพี่น้องครับ แม่ใหญ่เต็มดีนะครับ
ตัวนี้เป็นคนละพ่อตัวนี้
หัวสาว6 เดือนกว่านึงเลยพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้คนละพอกับหมู่เมื่อกี้นะครับ
อายุเล็กแต่ตัวใหญ่
นี่
อายุหน่อย
พี่น้อง อยากรู้ว่าลูกพ่อใดเนี่ยให้ถามเด้อหมายเลข 787ยุขานะครับพี่น้องครับ
ค่ะ เบิกตามใบเพียนเลยมันหลายตัวพอ
ถามเอา เบื้องตามหมายเลขนะครับ นี่เอกสารเพิ่นมีอยู่นะครับนี่เบื้องเอาหางเบื้องท้าย ตัวละ39,000นะครับพี่น้องครับ39,000นี่เบื้องท้ายเบื้องหางเต็มๆนะครับ นี่เด้อ ตัวจริงใหญ่ๆเลยล่ะครับผม มาเบิ่งมุมนี่ นี่ ตัวใหญ่ๆเลย ใหญ่งามสุดโตผู้ใดมักใส่ใหญ่นะครับพี่น้อง ของดีมีมาให้นะครับพี่น้องครับ เอา มาเอาครับ เน้นเบื้องตัวจริงเนาะแม่เนาะ
จ้า
มาดมชมตัวจริงตัวต่อไปครับ
พุ่นสามตัวพุ่น
สิพาไปเบิ้งในไอ้คอกอีก3ตัวเดี๋ยวผมสิพาเบิ้งหมูแม่พันธุ์นะครับพี่น้องนี่แหละหมูแม่พันธุ์ที่เพิ่นออกลูกแล้วนะครับเนาะลูกมันก็ใหญ่แล้วก็แบ่งขายไปเรื่อยๆครับ ตัว ปุ่นแดงบ่ครับนี่แม่มีแต่แบบนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวสิพาหยังเบิ้ง เดี๋ยวนะขออนุญาตเดินดูแป๊บนึง
อันนี้เลือดร้อยปีไก่น้อยๆกินนมแม่แต๊บๆอยู่
อันไหนก่อน
อีนี่เลือดร้อยปีไก่กินนมแม่แต๊บๆนี่ดิหมอ
เอาลูกไม่ใส่ โอ้
ลูกแม่
ตัวนี้ลูกมันตั้งแต่น้อยไหมพี่น้องพี่ไก่มันก็ตัวใหญ่ไว้แท้
แม่น นี่ดิปีไก่กินนมแม่ติ๊บๆ
ลูกมันใหญ่แล้ว เดี๋ยวผมสิย่างให้เบิ่งก่อนนะหมูแม่พันธุ์อยู่นี่นะครับพี่น้องหมูนี่มันท้องอีกไปแม่
ท้องหมดทุกตัวค่ะ
หมูนี่มันท้องอีกเหรอเห็นบ่
ท้องลูกนอกหมดทุกตัวเลย
ท้องลูกน้องหมดสุโตนี่แหละหมูแม่พันธุ์ใหญ่ๆนี่หลายเลยเด้อครับพี่น้อง
อันนี้เป็นแม่นอกลูกพ่อแม่นอกแล้วก็พ่อนอกทุกตัวเลย
นี่หมูนี่ผู้ใดมักง้อหัวโล้นบามันใหญ่นี่
ตัวนี้เป็นลูกเลดเลเวอร์เนี่ยลูกอี300เนี่ยท้องแล้ว
เรียนที่ว่าตัวไหน
นี่ดิ
ตัวนี้มันขึ้นหนาใหญ่ใช่ไหม
นี่แหละลูกลุยสามลุยสามแบบ
ลูก300พี่น้อง เรดริเวอร์ท้องก็พอได้อีกป่ะนี่พอนอก
สอนอกด้วยกัน
ปานเลือดร้อยครับผมนี่มาเบิ่งเอานี่ งูก็เก่าก็ขายไปหลายแล้วนะครับเนาะพูดอยู่ครอบครัวอีกบ่หน่อยดิพี่น้อง เดี๋ยวมันทุกสิ่งอย่างเบิ่ง นี่ละอาหารการกินเบิ่งการดูแลคอกสะอาดสะอาดว่า Boonchoo Channel เห็นหมดเลยพี่น้อง ให้เบิ่งหมู
นี่เพิ่นเบิ่งแม่
หมูเฟียงนะครับ
ลูกนี่
เบิ่งเอา
โอ้ยค่ะคนอยากได้แม่ลูก
โอ้แม่ลูกกับเมียบ่แม่
แม่น
เออ
ลูก
นี่นะครับจังเบิ่ง F3 หมูนี่มีแต่เด็ดๆเลยแต่ว่าผู้ใดอยากจะได้แม่ลูกหนาๆใหญ่ๆนะครับพี่น้อง
นี่ลูกได้4 เดือนกว่าๆนะคะ
ลูก4 เดือนใหญ่ครับนี่แม่มันใหญ่ๆนี่แหละพี่น้อง
แม่ก็ผสมได้25 มือแล้ว
แม่มันสิบ่160พุ่นนี่ตัวนี้
160เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ลูกพ่อใดนี่ครับ
อันนี้เป็น บักดำๆบักลืมไปลืม
เอาแม่ครูนี่ขายเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นี่ครับผู้ใดอยากได้ก็ยังมาต่อรองกันค่ะ
ผู้ใดมักงัวงามงัวใหญ่ลูกตัวแม่ลูกพ่อใดก่อนตัวดำๆนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าใหญ่แฮง
แม่น
แม่นี่ใส่ประมาณ160เด้อผมเดี๋ยวไปนี่
งัวสาวดิท้องแรก
เป็นลูกแรกพี่น้อง เอาผู้ใดมักของใหญ่ของงามมีอยู่เด้อครับพี่น้อง
ผสมได้25 วันแล้ว
ทับอ่ะ
แม่นค่ะ
ทับพ่อใดให้มันอีก
ทับพ่อเก่า
ทับพ่อเก่าลูกตัวเก่า
แม่นครับตัวเก่าดำปื้อๆน่ะ
ย้ำนะครับพี่น้องครับต้องมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับเปียกฟาร์มงัวอยู่นี่บ่อึดหมูนี่บ่อึดครับพี่น้องผู้ใดขอผู้
มื้อนั้นสาวใกล้ผสมกับผสมแล้วผ่านรอบแล้ว
เอาสิพามาเบิ่งสามสาวนี่ครับอันนี้
มาลูกมา
สามสาวนี่เป็น F3 ที่ต้องบอกว่าเนื้อหนังนี่หนาสุดโตเอาไปหัน
อันนี้ได้6 เดือน
ตัวเอาตัวนี้ก่อนเนาะ
แม่ค่ะได้6 เดือนนิดๆทุกโต
อันนี้เพิ่งเฮ็ดเขาตัวนี้พี่น้อง
แม่ค่ะ ตัวเพิ่นเป็นหัวเขาหัวโล้นติปีก็เลยย่านมันเป็นอันนั้นก็เลย
เดี๋ยวได้พี่น้องผมสิน้ำเบิ่งตัวนั้นก่อนเด้อ6 เดือนกลัวๆเป็นลูกพ่อได้ก่อนแม่
ตัวนั้นเป็นลูกรุ่น851ค่ะ
เป็นลูกรุ่นรอบ851ตั้งน้ำเชื่อก็เกือบหมื่นแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวได้บังกันนี่ตัวเห็ดเขาไม่เนี่ยนะครับลูกรุ่นรอบ851 6 เดือนบ่
6 เดือนกว่าๆค่ะ
สูง130กว่าแล้วล่ะครับผมนี่หนังหนาหนานี่รุ่นรอบ851นี่เบื้องเงาหางนะครับเอาตัวนี้ใหญ่ๆออกกันลูกนี่เบื้องน่องตัวได้แม่นี่
ตัวนี้นี่3ตัวนี้ราคาเดียวนะค่ะอยู่ตัวละ50,000 บาท
อันนี้ตัวละ50,000ถ้วนนะครับพี่น้องย้ำเป็น F3 สุโตนะครับเนาะมักของดีลูกพอนอกตัวนี้รุ่นรอบ851
แม่ค่ะตัว785เป็นลูกรุ่นรอบ851
นี่
แต่ว่าอีหัวแหลมมันต้องเบื้องตามใบลืมไป
นี่ตัวนี้รุ่นรอบ851ตัวนี้790นี่
เป็นตัวนี้เป็นลูกเดียวกันกับของอีน่าเลยนะ
โอ้
กับอีเมียลูกว่าหัน
ตัวนี้เป็นลูกกันเดียวกันกับพรกับตัวใหญ่ในของเมื่อกี้ครับแต่ว่าตัวนี้นี่ส้นสูงนี่135ได้เลยนะครับ
ตัวนั้นประมาณ6 เดือนครึ่งนี่
ตัวนี้6 เดือนครึ่ง
แม่ร้อยเกือบ160เกือบ170ตัวเนี่ย
เกือบ170ด้วยครับแม่นี่พี่น้องหมายเลข790นี่พอนอกคือกันแต่ว่าจำไม่ได้ว่าพอใด50,000ถ้วนคือกันนะครับ
ตัวละ50,000ค่ะ
50,000ถ้วนนะครับผู้ใดมาของงามมาเอาอันนี้เขาเฮ็ดให้จนหายแล้วนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวผมสิพาเบิ้งเงาหางนะครับ แต่ว่าใหญ่งามคักอีหลีครับมาเบิ้งตัวจริงๆผู้ใดมาเกรดนี่ก็มาเอาซึ่งเป็นงัวลูกคอกของแม่มูนี่แหละครับผมนี่ นี่นะครับเดี๋ยวจังเบิ้งอีกนะครับเนาะนี่50,000 ถ้วน
สามตัวสามข้อ
อ่ะ ตัวนี้ออกไปครับบัดนี้
ไปลูกไป
ออกไปตัวนี้ออกไปเดี๋ยวได้ให้เป็นไรตัวแดงเข้มนะครับบัดนี้ตัวนี้หนาๆลึกๆตัวนี้จักเดือนละแม่
ตัวนี้ละอายุไล่เลี่ยกันหมดเลยค่ะ
6 7 8 9 เดือน
ประมาณ
จักเดือนก่อน
6 เดือนกว่าหมดเลย
6 เดือนก็ตัวนี้ก็50,000นะครับ
เนี่ย
นี่สูงกัน130กว่าเลยเด้อตัวนี้
สามตัวนี่คนละพอละพอหมด
คนละพอเหมือนนี่ละ59,000สุโตนะครับ3ตัวนี่พี่น้องเป็น F3 สุโต เอาย่ำผู้ใดมัก
ไม่ใช่ตัวละ59,000ตัวละ 50,000
โอ้ ตัวละ50,000พี่น้องผมจำผิดตัวละ50,000นะครับมักของงามกับมาเอาตัวละ50,000งามๆเลยนะครับเนาะ นี่เอาเบิ้งมุมนี่ก่อนนะครับอยากให้เห็นหลายๆตัวใส่กันงามๆนะครับ ตัวละ50,000ลูกพอนอกสุโตย่ำบ่มีตำหนิหยังผู้ใดมักแดงเข้มก็เอาตัวนี้นะครับ
ค่ะ แข้งขาอย่างไงครับ
แข้งขาใหญ่เบิ้งแผ่นหลังนะครับนี่เบิ้งเอา อ่ะนี่ ตัวไหนแข้งขาโค้งสางใหญ่ทะลุ160แท้ตัวนั้นตัวฟังทางนั้น เอาเลือกเอานะครับของเปียกฟาร์มนี่แหละต้นตำรับงัวงามบอระบือครับผม ก็มื้อนี้แม่กามีให้ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ถ้าผู้ใดได้แม่ลูกเดือนร้อยก็มีเด้อ
เลือดร้อยก็มีนะครับพี่น้องคอกนี่
เดือนร้อยก็มีแม่ลูกนี่ เพิ่งจะได้2 เดือนกว่าๆนี่ลูกสาวเพิ่น
ได้ใส่ โอ้ เดี๋ยวได้พี่น้องคุณรอดคอกไปนี่กัน
นี่ลูกสาวปีนี้ได้ปีละโตละโต
อันนี้ นี่อันนี้คือเลือดร้อย
ค่ะเลือดร้อยได้2 เดือนครึ่ง
ลูกพ่อได้ก่อนแม่
ตัวนี้เป็นลูกอันเชฟ2 เกียรติ
KF27 ลูกพ่อนอก
ว่างนอกเด้
หัวนอกพุ่นพี่น้องครับหมูใหญ่ๆหมูหนึ่งอีกอยู่คอกคุณผู้ใดมักใหญ่ๆมาเอานะครับเนาะ
ลุกลุก
นี่
เอาลูกไปอย่างน้อย
เดี๋ยวเบิ้งเอาน้องกันได้แม่
ให้เพิ่น
นี่แม่บักใหญ่นะครับนี่ เท่าใดแม่ครูนี่เบิ้งมันถามเอาเนาะ
อันจังโทรมา3ค่ะ
หมายเลขตองหาได้ครับอันนี้เป็นง้อเลือดลอยเด้อครับย่ำพี่น้อง
ค่ะเลือดร้อยเลือดร้อย
นี่ล่ะลูกเพิ่น
ลูกสาวเพิ่นได้2 เดือนครึ่ง
เดี๋ยวได้เป็นตัวใหญ่ๆเลือดลอยยืนอยู่ให้เป็นลูกแม่นี่เนาะ
แม่นค่ะอันนั้นเป็นพี่สาวตัวที่2อันนี้ตัวที่3
เป็นพี่ นี่เบิ้งคอกสาซานว่าพี่น้องเบิ้งไปน้ำเด้อครับการดูแลการจัดการเบิ้งหญ้าเบิ้งล้างอาหาร
เบิ่งลูกข่อยเรียนมันดึงมาจาก
ผู้ใดมักของดีนะครับพี่น้องมาเอาหนีเลย <coughs> เดี๋ยวสิพาเบิ้งคอกนี่ นี่พยายามอยากให้เบิ้งล้างอาหารเบิ้งการจัดการการดูแลคอกไปน้ำครับผม หมู่แม่ใหญ่ๆอยู่นี่ บ่อืดเด้อครับพี่น้องครับ
มื้อนี้สาวใกล้ผสมกับผสมแล้วหรอวะ2 ตัวพันแล้ว
โอ้สาว
อันนี้สาวปีครึ่งถึงปี8 เดือนปี 8
พี่น้อง เพียงเลยเสียงว่าพอผมเหลียวเบิ้งได้สายตาอยู่ตัวนี้สูงร้อยน่าจะ55ได้อะปีครึ่งปี8 เดือนนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นงัวลูกนอกหมด
งัวลูกนอกหมดนะครับมันโค้งสร้างไงพี่น้องลูกพ่อน้องเพิ่นดีจังได
อันนี้ใหญ่ทุกตัว
นี่หมูนี่เป็นสาวใกล้ผสมปีครึ่ง
ค่ะผสมแล้ว2 ตัวแล้วล่ะพารอบแล้วตัวนี้ผสมแล้ว
อ่ะสองตัวนี้ผสมแล้ว
ตัวนี้เป็นลิกแกนตองหนึ่งเนี่ย
โอ้ ลูกดีแก่นตองหนึ่งตัวนี้
เนี่ย
มีแต่ใส่150กว่าเบิดเด้อครับพี่น้องเป็นงัวสาวอายุหน่อยๆแต่ว่ามันโตใหญ่บ่ครับ
ค่ะ งัวสาว อันนี้เลี้ยงแต่เกิดเลยว่าต้องห่วงว่ามันสิเป็นหมันเป็นเหมือน
นี่เบิ้งเนื้อหนังตัวนี้ทับเลยมันบ่
ตัวนี้ทับแล้วค่ะ
นี่ตัวใหญ่ๆหนาๆนี่
ตัวนี้ก็อีหัวแหลมๆแม่นแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นคือรอบนึงแล้ว
โอ้ตัวอยู่กลางน่ะทับแล้ว ตัวนี้มันจะเดือนอะไรแม่นี่ใหญ่ๆนี่
ได้ประมาณปี6 เดือนค่ะ
ปี6 เดือนกับ10 ปีครึ่งพี่น้อง18 เดือนน่ะ
แม่น ประมาณนี้
นี่ว่า18 เดือนสูง150 กว่า
ยังไม่ถึง2 ปีสักตัว
ยังไม่ถึง2 ปีว่าท่านไอ้
ค่ะ
บางตัวก็ทับให้แล้วนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เออนี่
ใหญ่สุดโตขาแข้งขานี่ห่วง
พี่น้องเบิ้งจังซี่อาจจะคิดว่ามันตัวใหญ่ต้องมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับพี่น้องสำหรับผู้มักของใหญ่เด้อครับผู้ท่านได้มักหรือท่านได้ เบียดเล่นแบบนี้ก็เบิ่งไว้นะครับพี่น้องครับ
ขาใหญ่ค่ะ
มื้อนี้200,000กว่าเบิดนี้ตะกี้
แม่น
ตัวนี้ราคาหลักมันอยู่เท่าไหร่แม่
อันนี้บ่ทันได้เปิดราคาจักเทื่อค่ะ
โอ้บ่ทันได้เปิดผู้ใดมักมาคุยกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ทันเปิดราคาจักเทื่อ
ตัวใดก่อนที่ทับแล้ว
นี่ตัวหัวแหลมๆ
ตัวแดงๆตัวแดงๆนี่ทับแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับนี่ใหญ่นี่แหละที่ผมว่านี่ว่าสาวปีกูกวนนี่พี่น้อง F2 F2 F3 เด้อพี่น้องย้ำ
F2 F2 ตัวเดียวนอนไป F3 หมดเลย
เออเป็น F3 หมดมี F2 ตัวเดียวนี่แหละนี่นะครับ
แกงขาใหญ่ครับ
มื้อนี้แม่ก็มีให้ประมาณนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ชมประมาณนี้นะครับสำหรับเปี๊ยกฟาร์มโดนๆสิเปิดให้เบิ่งเทื่อสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ